วันนี้ไม่ออกไปไหนค่ะทุกคนค่ะ รับลูกเสร็จเราก็กลับบ้านนะคะ กับข้าววันนี้ก็นั่นแหละ เก็บผักเก็บหญ้าเอาข้างเรือนนะคะ เมนูแรกก็เป็นน้ำชุบเคยนะคะทุกคน ใส่ส้มนาวเยอะๆ และนี่น้ำส้มนาว ไม่ต้องใส่น้ำอุ่นแล้วทุกคน นี่คือแบบเยอะแล้ว น่ากินไหมคะทุกคนคะ น้ำชุบ มีน้ำชุบแล้วเราต้องมีผัดผักด้วยนะคะทุกคน ผัดผักวันนี้ก็ข้างบ้านเขาเก็บยอดเหรียงมาให้ใช่ไหม ก่อนอื่นเราต้องล้างกระทะซ้ำก่อน ทีนี้ก็มาเตรียมตัวผัดผักเหลียงค่ะทุกคนค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆ ผัดหอมๆ เลยนะ จากนั้นก็ใส่ใบเหรียงลงไปเลยจ้า บางคนว่า เอ้ย ทำไมวันนี้แดดการ แดดค่ะเธอ ถ้าว่าเป็นผัดกับไข่แดด นี่ค่ะ ใส่ไข่สักสามหน่วยนะคะทุกคนค่ะ ผัดผักใส่ไข่วันนี้ค่ะทุกคน เราจะใส่ไข่ให้ไข่เป็นก้อนๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแยกผักออกจากไข่ก่อน แล้วก็ให้ไข่นี้ทุกคนจับตัวเป็นก้อนๆ แบบนี้เลยนะ เวลาผัดออกมาจะได้น่ากินค่ะโบเธอ นี่หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคน ทีนี้ก็มาปรุงรสนะคะทุกคนค่ะ ปรุงรสเราก็จะใส่แค่น้ำปลา ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลค่ะทุกคนค่ะ น้ำตาลนี่ต้องใส่นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราผัดให้เด็กด้วย เด็กก็จะกินรสชาติออกเค็มๆ หวานๆ เนาะ น่ากินไหมคะทุกคนคะ เมนูผักใบเหรียงใส่ไข่ค่ะ ตอนแรกก็เตรียมปลาแห้งไว้แล้วค่ะทุกคน นึกได้ว่า คนน่ะสูงวัยเขาไม่มีฟันนะคะทุกคน เราก็เลยเปลี่ยนเป็นทอดไข่ดาวให้แทน แต่เผอิญว่าใส่น้ำมันสำหรับอีทอดปลาแล้ว ฉันก็ไม่ขี้คร้านล้างกระทะแล้วโบเธอ ฉันก็ทอดเลย พอน้ำมันก็หรอยทอดปลาทีเดียวเลยนี่โบเธอ เด็ดน้ำมันแห้งๆ นะคะ ทีนี้ก็ตักข้าวให้ผู้สูงอายุก่อนค่ะ มาทอดปลาต่อค่ะทุกคน อันนี้เป็นปลาโทงนะคะ กินแบบว่าฉันทำแดดเดียวตั้งไว้เธอจ๋า ฉันเอาไปใส่ช่องฟรีซตั้งไว้ประมาณนั้นแหละ 2 เดือนน่าจะได้แล้วนะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์เอาออกมาทอดสักทีแล้ว เวลาทอดก็รสชาติเขาก็ยังคงปกตินะคะทุกคน ทอดออกมาก็ยังกรอบยังหรอยเหมือนเดิมค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทานเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยโบเธอ เก็บได้นานนัด เสร็จแล้วจ้าเธอ ปลาทอด ปลาแดดเดียวของฉัน น่ากินไหมจ๊ะทุกคน ทีนี้เราก็ตั้งสำรับแล้วนะคะ รอให้ถึงเวลาก็จะได้กินข้าวกัน นี่น้ำเต้าหู้ป้าป้าซื้อมาตั้งให้เด็กว่า วันนี้เราก็เอาออกมากินค่ะ